สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้งามงาม ไก่แจ้ ไก่แจ้น้อย ขันให้ฟังแหน่ ไก่แจ้ อ้าว อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่ ยวง ยวงค่ะ ไก่ยวงค่ะพี่น้อง ไก่ยวง ไก่ยวง อันนี้ไก่แจ้ ตัวเตี้ยๆ น้อยๆ งามดี ไก่แจ้น้อยน่ารักมากค่ะ ตัวน้อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งไก่แจ้จ้า ผู้ใดบ่เคยเห็นไก่แจ้น้อย ไก่แจ้ ไก่แจ้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ